ชิงกันวันนี้แหละครับวันนี้รอบรองอยู่ครับระหว่างสุรินทร์ ที ที เอส ครับ Academy นะครับ พบกับทางบัวลอยจูเนียร์ครับด่านดันดีครับ อยู่กับผมครับคมสันใจเพ็งครับรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายเกมในวันนี้ เนื่องด้วยว่าหลายๆโรงเรียนครับมีกิจกรรมการเช็คความพร้อมเริ่มเป่าเกมลูกนี้ทักทายก่อนจังหวะหนึ่งครับปล่อยออกหลังไปเลย ลองสาดยาวมากลางสนามมงบอลไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ว่าทางซ้ายหมายเลขสามครับ ยังจับบอลข้ามฟากฝั่งขวามีตัวเติมแอ้ครับยังได้ครับหมายเลขสี่ทาง ที ที เอส ครับ ไปเสียเหลี่ยมกลางสนามไม่ทางบัวลอยฝากมาฝั่งขวาขวามีตัวเติมไว้สิบสามครับยังได้อยู่ดึงหลับแม่ครับจะมีเพื่อนทำทางอยู่จะตายตัดเลยไหม ลูกนี้ได้หรือเปล่าแม่ครับ เป็นทาง ที ที เอส ได้ครับ สาดยาวมากลางสนามเอ้าจังหวะนี้ปล่อยบอลตกแล้วแย่งได้ไหมสุรินทร์ ที ที เอส ยังได้อยู่จังหวะมาซ้าย โดนตัวใหญ่ทางบัวลอยดักได้ลูกสั้นๆมองตัดกลับหลังเลยหรือเปล่าเอ้าลูกนี้ไปเสียแล้วครับบัวลอยโดนบีบเหมือนกันสาดยาวไปข้างหน้าฝั่งซ้ายจะโดนฉกไหม เบียดแย่งกันได้ครับตัดกลับหลังสิบสามจิ้มกันเล่นฝั่งซ้ายกลางมีตัวเติมยังเป็นทางของ ที ที เอส ครับสาดยาวเหมือนกันเอ้าจับบอลจังหวะแรกดีเพื่อนทำทางฝั่งซ้ายลูกนี้ทันไหม จังหวะนี้ ที ที เอส ช่วยมาได้ครับฝั่งซ้ายสาดยาวมากลางสนามมีตัวไหมอย่างนี้เอาบอลแรกลงดีครับไปฝั่งซ้ายมีเพื่อนเติมช่วยครับ ลูกนี้จะพลิกเล่นเองแม่ครับแต่ยัง ที ที เอส ช่วยกันดีครับแต่ว่าตัวเล็กกว่าครับเอานี้หลุดไปแล้วฝั่งขวามีเพื่อนสิบสามยังได้เล่นกันง่ายๆพลิกตัดเข้าไปข้างในจ่ายตัดกลางสนามลูกนี้จะง้างยิงเรียบร้อยโอ้โห แม่ครับจังหวะนี้ครับ ทาง ที ที เอส ไปเข้าช้านิดนึงครับต้องขอโทษ กรรมการง้างเท้าวางได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับฝั่งซ้ายช่วยสกัดกันมาได้ครับ แต่ยังเป็นทางของบัวลอยจูเนียร์ได้ข้ามฟากมาฝั่งขวาจับบอลแรกอยู่ยังได้อยู่ มองหาเพื่อนตัดไปถึงเพื่อนไหมลูกนี้ก็โดนสกัด ไปข้างหน้าก็ไม่ดีเท่าไหร่เอาบอลลงก็ไม่ดีครับช่วยสกัดออกมาได้ครับทางเอ้าลูกนี้ ที ที เอส หาเพื่อนจ่ายมีเพื่อนไหมข้ามฟากไปเลยหรือเปล่าเอาไปโดนฝั่งตัวเอง ไปข้างหน้าลูกนี้จับบอลดีอยู่ ยังช่วยกันมานะเอาสิบสามตัดเข้าในลูกนี้ไม่พ้นครับ ที ที เอส ไม่ให้เล่นง่ายๆครับ สิบพยายามที่จะกระดกข้ามผ่านจังหวะนี้ลอยอยู่ฝั่งขวามีกองหน้าตัวเดียวอยู่มองพาหาเพื่อนเติมครับกลางสนามมีล็อกได้แล้วครับมองหาไปทางนู้นจะแทงเลยหรือเปล่าฝั่งขวาจังหวะนี้ทันไหมครับสิบแปดแม่ครับดึงได้เอ้ายังอยู่ครับแต่ทางบัวลอย ยังเข้าทางสิบสาม ที ที เอส ง้างเท้าจังหวะนี้ย้อยๆเข้ามาจังหวะลักงานนี้โอ้โห ครับ ลูกนี้พยายามง้างแต่บอลเรียกเอ้าจับจังหวะแรกดีอยู่ง้างตัดเข้าในตรงนี้ผ่านจิ้มทันไหมยังไม่ได้ครับยังอยู่ฝั่งซ้าย ล็อกกลับมายังได้อยู่แทงตัดเข้าในโดนสกัดออกมาแต่ยังไม่พ้นขีดอันตรายครับกลางสนามเอ้าบัวลอยดักได้ก็จับบอลไม่ดีเท่าไหร่ครับฝั่งซ้ายมีเพื่อนเติมแต่ก็ไม่ทันครับ ที ที เอส ลูกแบบนี้กับกลางสนามจะง้างยิงเลยหรือเปล่าจังหวะนี้มงฉลับนิดนึงจะตีสายแม่ขวาลูกนี้จับสั้นจิ้มเลยแม่ครับ ไปไม่มีอะไรช่วยกันออกมาได้ครับยังมีตัวเดียวๆเพื่อนทำทางฝั่งขวาจ่ายไหมลูกนี้ทำทางมาแล้วดึงหนึ่งพยายามเดียวเดียวยังไม่ออกครับ แต่เหลี่ยมไปเสียบอลให้ทางบัวลอยจูเนียร์ครับสกัดกันดีครับทาง ที ที เอส ได้ครับหลอกเข้าซ้ายหมายเลขสิบตัดเข้าไปข้างในเพื่อนทำทางยังได้อยู่จ่ายไหมลูกนี้เบาหวิวเลยจะล็อกเข้าขวาอีก ไม่มีเพื่อนเติมเอาเลี้ยงกินตัวไปตัดเข้าในเลยหรือเปล่าไม่ดีเท่าไหร่ครับแม่ จังหวะนี้ไปเสาสองมีเพื่อนมองไหมเรียบร้อย เอ้า ครับสาดยาวจังหวะนี้เมื่อครับกระชอกครับแต่ว่ายังไม่มีทางบัวลอยดักได้อีกครับ ฝั่งซ้ายเลขสิบพยายามที่จะเลี้ยงบังได้ไหมเอ้ายังได้อยู่ครับข้ามฟากมาฝั่งขวาบ้างครับหมายเลขเก้าตัดเลี้ยงไปลูกนี้จิ้มพยายามที่จะเล่นเองเรียกหาเพื่อนไปข้างหน้าลูกนี้ยังมีตัวสุดท้ายรองอยู่ครับบัวลอยเลขหกตัดกลางสนามพลิกยังช่วยกันได้ครับบัวลอยตัดไปฝั่งขวา มีเพื่อนเติมไหมไม่มีก็เลี้ยงตัดเข้าไปแทงทะลุก็ไม่ได้ครับไปเดี่ยวถึงไหมไม่ถึงครับ ทางบัวลอยจูเนียร์ดักได้ครับแต่ไปเสียบอลในทาง ที ที เอส ครับฝั่งซ้าย ไม่มีเพื่อนเติมครับถ่ายมาฝั่งขวาคืนครับ ลูกนี้กลางสนามเล่นกันง่ายๆหมายเลขเก้าฝั่งขวาพยายามที่จะเลี้ยงตัดเข้าในดึงบอลมาหนึ่งยังผ่านครับยังไม่มีเพื่อนเข้าช่วยครับจังหวะนี้จะพยายามเลี้ยงกินตัวยังดีครับบอลไม่ออกครับตัดเข้าขวาลูกนี้จังหวะฉลับนิดนึงง้างเท้ายิงเรียบร้ ครับทำได้ครับโอ้โหครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับบอกแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ยาวไปนิดหนึ่งครับ ตัดข้ามฟากมาฝั่งขวาหมายเลขสิบมองหาเพื่อนแล้วล็อกเข้าขวาลูกนี้ผ่านไปได้หนึ่งลูกนี้เข้าสองตัดเข้าในเบียดได้ไหม ยังเป็นทาง ที ที เอส ดักได้ครับตัดมาฝั่งขวาจับบอลแรกมีเพื่อนฝั่งซ้ายแม่ครับบอลไม่เข้าซ้ายครับจัดไม่ได้ครับลูกนี้แม่เตะสาดยาวไปฝากถึงเอาลูกนี้แม่ครับปล่อยให้บอลตกจังหวะนี้ เป็นลูกในฝั่งซ้ายเอาไปได้ไหมยังได้อยู่จิ้มแม่ ครับ ไปเสียจังหวะท้ายๆครับ เล่นเร็วเอาบอลลงดีครับ ที ที เอส มีตัวห้อยอยู่ตัวเดียวครับตูดบีบไปฝั่งซ้ายจับบอลแรกดีไหมลูกนี้ไม่ได้ครับแต่ว่าทางหมายเลขสี่ฝั่งซ้ายยังได้ครับ มองหาเพื่อนสิบสามไม่ล็อกกันล็อกตัดเข้าในแต่ยังช่วยสาดยาวมาถึงมือผู้รักษาประตูครับมองหาฝั่งซ้ายลูกนี้จับยาวไปครับทาง ที ที เอส ช่วยกันดีครับฝั่งขวาบอลแรกลงดีครับมองหาเพื่อนจ่ายฝั่งขวาตัดลูกนี้ยังไม่ออกครับตัดเข้ากลางเอ้าจังหวะแบบนี้จะท้ายซ้ายมีเพื่อนทำทางงัดขวาก็ยังโดนติดบล็อกอยู่ครับเนี่ยครับ สายตัดมาไปเสียบอลให้ทาง ที ที เอส อีกแล้วครับกลางสนามแต่ก็ยังช่วยมาได้ครับ ฝั่งซ้าย ที ที เอส ข้ามฟากมาจับบอลแรกดีหมายเลขสามพยายามม้วนเล่นครับเล่นกันสั้นๆครับข้ามฟากมาฝั่งซ้าย สิบแปดฝั่งซ้ายทาง ที ที เอส ล็อกเข้าขวาจะจิ้มไหมลูกนี้ถึงไหมถึงอยู่ พยายามที่จะดึงบอลเล่นเองครับลูกนี้ทันหรือเปล่าครับทาง ที ที เอส ปั๊มบอลออกหลังไปเลยครับเข้าขวาแล้วสาดไปข้างในครับติดทางบัวลอยจูเนียร์เล่นเร็วเหมือนกันสิบแปดจิ้มไปถึงไหมไม่ได้ตัวสุดท้ายช่วยกันดีครับ ล็อกเข้าขวาจังหวะนี้แม่ นี้ขามฝากมาเอ้าจังหวะไม่ดีเท่าไหร่เป็นทางบัวลอยจูเนียร์ดักได้ตัดเข้ามามีเพื่อนทำทางเอ้าไปเสียเหลี่ยมงานเท้ายิงแม่ครับดักกันได้งานต้องโดนเซฟออกมาครับยังไม่ออกฝั่งซ้ายมองหาจ่ายเล่นสั้นๆก็ไม่มีอะไรครับเบียดแย่งกันอยู่ครับจังหวะนี้แม่ครับ ใช้กำแพงสามตัวกรรมการเป่าเดิมเล่นลูกนี้จังหวะดีแม่ตกลงมาข้ามฟากไปฝั่งขวาไหมมีเพื่อนเติมเลยหรือเปล่างางเท้าหนึ่งจังหวะลูกนี้ทันหรือเปล่าแม่ครับตัดมาเป็นทาง ที ที เอส ครับเริ่มทำได้ดีกว่าตัดเข้าในลูกนี้โดนสาดออกมาครับออกอยู่เลยครับพยายามพลิกเข้าขวาลูกนี้จังหวะแม่ครับไปกักทางบัวลอยจูเนียร์ลูกนี้โดนสาดออกมาก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ ที ที เอส ดักได้ฝั่งซ้ายแย่งกันอยู่เป็นทาง ที ที เอส ทำได้ดีกว่าข้ามฟากมาฝั่งขวาเอาบอลแรกลงไม่ดีเท่าไหร่ครับง้างเท้าแปรไปติดบล็อกตัวสุดท้ายครับแต่ว่าฝั่งซ้ายยังได้อยู่ครับ กลางสนามบัวลอยจูเนียร์เอ้าช่วยมาได้ครับมีเพื่อนเติมสามคนจ่ายไหมลูกนี้พยายาม เตะมุมทางฝั่งซ้ายบัวลอยจูเนียร์ไปเสาสองลูกนี้มงแม่ช่วยกันดีครับออกมา พ้นขีดอันตรายได้ครับแต่ทางบัวลอยจูเนียร์ตัดมากลางสนามเอ้าลูกนี้จะพลิกเข้าขวาไหมไม่ดีเท่าไหร่ครับ ที ที เอส ดักมาได้ครับข้ามฟากมาฝั่งขวา ใครได้ประตูช่วงท้ายๆนี่ก็ปิดกล่องไปเลยจังหวะลูกนี้วางเท้าไปเสาสองมงลูกนี้ยังได้อยู่ครับ ที ที เอส พยายามที่จะเล่นเร็วเหมือนกันครับกลางสนาม ดึงบอลไปฝั่งซ้ายเอ้าหลุดไปทางซ้ายยังได้อีกหรือเปล่าครับช่วยกันดีครับดึงมาหนึ่งจังหวะครับ ทุ่มไปข้างหน้าลูกนี้มงสกัดออกมา ที ที เอส ได้ครับพยายามจะจิ้มบอลให้เพื่อนถึงลูกนี้ก็โดนปั๊มออกมาคุกคิกกันอยู่ทางแดนบัวลอยจูเนียร์ครับเอาบอลลงดีไปฝั่งซ้ายสิบสามไปซ้ายลูกนี้มีเพื่อนทำทางหรือล็อกเข้าขวาก็ไม่มีเพื่อนช่วยครับตัดกลับหลังคืนครับ ฝั่งซ้ายง้างขวาลูกนี้ยังไม่ดีเท่าไหร่จังหวะแรกยังได้ไหม ลูกนี้ง้างยิงซ้ายครับเรียบร้อยครับแม่ครับ ประตูได้แต่ยืนมองครับ ลูกนี้ไปซ้ายแม่ครับประตูครับอ่านทางออกแล้วครับแต่ว่า ง้างเขาไปฝั่งซ้ายเลยครับกระโดดถูกทางครับแต่ว่าเหลี่ยมมันดีครับลูกนี้เสียบเสาไป ทางเศรษฐวุฒิอิ่มเต็มครับ ลูกนี้เข้าขวาครับโอ้ครับวางเท้าดีมากครับประตูก็หลงทางไปด้วยครับเสมอกันอยู่ กองเชียร์ก็ลุ้นอยู่ครับ หางเท้ามาเสาโอ้โหตรงกลางประตูครับแม่มั่นใจครับเจ้าตัว หางเท้าไปฝั่งซ้ายลูกนี้เซฟได้ไหม ได้ครับโอ้โหครับเปลี่ยนผู้รักษาประตูเลยครับ หนีตัดเข้าขวาโอ้โห ครับทำได้ครับ อ่าครับ จังหวะหนีฝั่งซ้ายครับแม่ครับยังต่อลมหายใจครับลูกสุดท้ายครับ จังหวะหนีง้างเท้าซ้ายลูกนี้โอ้เซฟได้ครับ โอ้กลับมาครับ จังหวะหนีเข้าขวา เรียบร้อยครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ โอ้โห เป็นทาง ที ที เอส ก็เข้าชิงที่หนึ่งครับ ทำได้ครับส่วนทางมอลจูเนียร์ก็ชิงที่สามครับ โอ้โหคู่นี้สุดมันครับ ลีดของนักกีฬาครับ โอ้ครับส่วนคู่คู่ต่อไปครับเป็นทางสุรินทร์หินโคนครับไปเจอทางจาปาโตครับ สุรินทร์ ที ที เอส ทำได้ครับเข้าชิงที่หนึ่งรายการนี้เป็นรายการแรกครับ